สวัสดีครับเพื่อนๆ ภาพที่เพื่อนเห็นตรงหน้านะครับก็คือแดงอินโดนะครับลายพายุนะครับ ก็ วันนี้ก็มาพบกับช่องไม้ใบโคกหนองนากับเมตตาทุนนิยมนะครับผม เราก็จะพาเพื่อนๆ มาดูขั้นตอนของการ ย้ายกล้วยแดงอินโดลงปล่องนะครับปล่องขนาด 80 นะครับอันนี้ก็คือเป็นตะกร้าขนาดเล็กสุดนะครับเบอร์เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะครับแต่ว่าเราจะเอาต้นเนี้ยไปปลูกลงปล่อง วันนี้นะครับ โอเคนะครับเราก็ตามกันไปเลยครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆเราก็ย้ายแดงอินโดนะครับมาบริเวณหน้าบ้านแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เพื่อนก็จะเห็นว่าอยู่ติดถนนเลยนะครับ วิวเนี่ยดีมากๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นริมสวนนะครับ เป็นริมสวนตรงนี้นะครับ ก็จะมีต้นไม้ที่ลงไว้เพื่อความร่มรื่นแล้วก็ความสวยงามนะครับ ก็เอาไว้จิบกาแฟนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์ไม้ไปเรื่อยๆนะครับปลูกไม้ด้วยความสุขนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะว่าขายไม่ได้ก็ปลูกนะครับ เลี้ยงไม้ง่ายๆขายไม่ได้ก็ปลูกนะครับนั่นคือสโลแกนนะครับแต่ว่าที่เตรียมไว้นะครับก็จะมี ดินขี้วัวนะครับ เป็นหน้าดินที่วัวเขาขี้ใส่ไว้นะครับแล้วผมก็ ไปเอามานะครับแล้วก็เอามาผสมกับทราย1กระสอบนะครับ ก็ขี้วัวประมาณ4 ปุ้งกีผสมกับทรายแล้วก็ พื้นที่มันยังเหลือนะเพราะฉะนั้นแสดงว่าไอ้ที่เหลือเนี่ยผมจะเอาขี้วัวล้วนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาเปิดประทุนคันนี้นะครับ เปิดประทุนคันนี้นะครับไปเอาขี้วัวกันนะครับก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะครับการ เอาหน้าดินขี้วัวนะครับก็ตามกันมาเลยครับผม
ไป
โอเคนะครับเราก็ไปเอาขี้วัวกันดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นกองขี้วัวนะครับที่เรามาขุด ไว้นะครับ วัวเขาก็เอามาเลี้ยงกันนะครับ เยอะนะครับ ใช้สบายใจเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับผม โอเคเลยอีกหนึ่งคุกกี้นะครับ กล้วยเราก็จะเติบโตแน่นอนนะครับ กล้วยกับขี้วัวนี่ เป็นของคู่กันอยู่แล้วครับ โตเร็ว เดี๋ยวเราก็จะมาเอา กล้วยแดงอินโดออกจากกระถางนะครับผม เพื่อที่จะเอาลงปล่องนะครับเพราะว่าเราก็ได้ดินมาแล้วนะ โอเคอันนี้ผมก็ลอง กระสอบไว้นะครับเวลาเอาออกมันก็จะได้เอาออกง่ายๆนะครับผม คงต้องใช้มือที่3นะครับ เข้ามาแทนที่ฉันง่ายดายนะครับ โอเคนะครับ แต่ได้มือที่3มาแล้วครับ ถ้าไม่มีมือที่3นี่คงแย่แน่ๆครับผม โอเคนะครับนี่รากก็โอ้โห ทะลุกระสอบมาแล้วครับผม มันก็ต้องมีขาดกันบ้างนะครับ รากเขาเพียบนะครับ ทีการเอากระสอบออกมันก็จะ ค่อนข้างน่าจะยากสักนิดนึงนะครับ คงต้องเรียกคนมาช่วยนะครับผม อันนี้ออกมา โอเค เราก็เอาขี้วัวมาเทใส่เลยเดี๋ยวนะครับ โอ้โหรากเพียบเลยนะครับเพื่อนๆรากเต็มไปหมดเลยเขาจะได้เติบโตนะครับ แข็งแรงนะครับ นี่นะครับเป็น ดินทรายผสมกับขี้วัวนะครับผม ดินทรายผสมกับขี้วัวนะครับ สุดยอดมากๆครับ ทรายนี่กล้วยนี่คือแทงรากเร็วแน่นอนนะครับแล้วก็ขี้วัวนี่คือไนโตรเจนสูงมากและมีธาตุอาหารเสริมและธาตุอาหารรองเยอะแยะไปหมดเลยคิดว่ากล้วยต้นนี้ก็จะเติบโตเร็วมากๆครับ อันนี้เป็นขี้วัวนะครับเราก็ได้มาแล้วนะครับเมื่อกี้ ก็เทใส่ไปเลยนะเพื่อนๆ ปึ๊บ ฮ่าฮ่า สุดยอด กล้วยของเราต้องมีความสุขนะครับ นี่ อึ๊บ อีกหนึ่งกระถาง โอ้โห เป็นไงล่ะ สุดยอดมากๆครับ อินทรีย์วัตถุนี่ คือ รากกล้วยนี่เขาจะชอบชอนชัยเลยนะครับ อะไรที่โปร่งๆเนี่ยโอ้โห รากเขาจะไปถึงหมดนะครับ งั้น เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะเอาซอยพลัสนะครับผสมแอปซ่านะครับ แล้วก็ ลดโคนของเขานะครับเพื่อให้เขา ได้มีจุลินทรีย์ ที่เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ จริงๆกองขี้วัวนี่จุลินทรีย์น่าจะเยอะนะ แต่เราจะเติมอาหารจุลินทรีย์เขาลงมาด้วยครับผม นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเอาแอปซ่าและซอยพลัสนะ มาลดเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะเกลี่ยดินให้ ดีขึ้นกว่านี้นะครับเราก็มีดินสำรองอยู่อีกหนึ่งนะครับ นั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่พอนะครับผม โอเคไปเลย เราก็มาเอาน้ำมันก่อนนะครับ เพื่อนๆขอน้ำหน่อยนะครับน้ำในคูบ้านเราก็มีเยอะแยะมากมายครับ ไม่ขาดแคลน โอเค โอเคนะครับเราก็มาเจอ แอปซ่าแล้วนะครับอยู่ที่นี่เองนะครับ แล้วก็ซอยพลัดก็อยู่ที่นี่นะครับ โอเคฉลากหลุดหมดแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับโอเคครับ เราก็จะเอาไปรด แดงอินโดกัน โอเคนะครับ นี่ก็เป็นแอปซ่า ที่เราจะต้องใช้นะครับ อันนี้ก็ใช้หยดเดียวพอครับ โอเค รดดินครับ ใช้ได้ 5-20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับแฮกตาร์ ใช้ไปเลยไม่ต้องกลัว ราดดินนะครับ นี่ก็เป็นซอยพัดนะครับ ซอยพัดน้ำประมาณ เขย่านิดนึงดีกว่า น้ำประมาณ 4 ลิตร 4 ลิตรถึง 5 ลิตรนะ เป็นฝักบัว ก็ใช้ประมาณ 5-10 ซีซีนะครับ เราก็ใส่ไปฝานึงเลย เพราะฝานี้7 ซีซี โอเค ซอยพัดนี่ก็จะเป็นธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองแล้วก็สารกระตุ้นจุลินทรีย์นะครับ ทำให้ดินมีชีวิตนะครับ โอเค เราก็ราดลงไปเลยนะครับ เพื่อนๆง่ายๆนะครับ เพื่อ ต้องการให้จุลินทรีย์ในดินนะเพิ่มจำนวนแล้วก็ ให้พืชของเราได้รับธาตุอาหาร เสริมธาตุอาหารรองนะเพื่อ การแตกรากแล้วก็การเจริญเติบโตนะครับ เราก็ลองมากดดินกันนิดนึงนะเพราะว่า ดูลักษณะดินแล้ว มันจะฟูๆอยู่นะครับ รู้สึกต้นกล้วยจะ เอ็นนิดนึงโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาก็ตั้งตรงของเขาเอง เกลี่ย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  นะครับเดี๋ยวดินยุบเราก็เติมใส่เพิ่มเข้าไปนะครับเพราะว่าดินเราเยอะนะครับ ดินเราเยอะ เหลือเฟือ ที่จะทำให้พืชของเราเจริญเติบโตแล้วก็ สวยงาม ตอนนี้ก็จะให้หน่อ อย่างเร็วไวแน่นอนนะครับ เราก็ต้องการผลิตหน่อเขานะ เพื่อจะได้แบ่งปันกับเพื่อนๆต่อไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปการ ย้ายกล้วยแดงอินโดจากตะกร้านะครับ ลงสู่ปล่องนะครับก็ ประสบความสำเร็จแล้วในวันนี้นะครับเพื่อนๆโอ้โหแบบ รวดเร็วทันใจแล้วก็ สวยสดงดงามมากนะครับ อันนี้ก็ใบเขาก็ประมาณอกของผมนะครับปลายใบนะครับเราก็จะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของเขานะครับว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีรวดเร็วแล้วก็สวยงามขนาดไหนนะครับ ก็ยังไงผมก็จะอัปเดตคลิปลงให้เพื่อนๆชม อีกครั้งเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะครับ มีอะไรก็พูดคุยกันมานะครับสำหรับเราคนรักต้นไม้เหมือนกันนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับเพื่อนๆ